ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็พบกับ AM Asset ของเราอีกครั้งหนึ่ง วันนี้พามาเที่ยวบรรยากาศแบบ
ท้องทุ่งนา
สดชื่นสดชื่นสดชื่น
ท้องทุ่งนา
ครับผม
ครับ
ก็ ก่อนอื่นวันนี้ ก็ใกล้ตรุษจีนละ
ใช่
ก็สิบจีนยูอีซินนี่หัวใช้แม่
เนี่ย ก็อย่างที่ว่ามีเชื้อจีนกันซะด้วย
คุณยอกนี่มีเชื้อไหมมีเชื้อบ้างไหม
มีเชื้อครับมีเชื้อ
เชื้อจีน
เชื้อราเหมือนกันเลย
เชื้อรา
เชื้อรา
ต้องซีบ้า <laughs> หรือไม่ขี้ผึ้งเบอร์28
เชื้อราครับผม
ครับผมวันนี้
ก็วันนี้เราพามาดูอะไรพี่โอ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูวันนี้เราเข้ามาดู ที่ดิน ที่ทองแสนขัน
อ่า
ที่ดินที่ทองแสนขัน
ครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงคุณยกบอกรายละเอียดหน่อย
อ๋อวันนี้พามาดูครับใครที่กำลังต้องการหาที่ดินสำหรับ ทำรีสอร์ทร้านรับซื้อพืชผลการเกษตรเนี่ยครับผมว่าแปลงนี้ตอบโจทย์หน้ากว้างติดถนนประมาณเกือบ200เมตรพี่โอ
ครับผมโอ้โห
ครับเกือบ200เมตรกันเลยแปลงนี้
ครับ
กับเนื้อที่9ไร่2งานกับ51ตารางวา
เดี๋ยวพี่รัชชาเนาะ
อ่า
แผนให้ดูหน่อยว่ามันติดถนนนะที่ดินแปลงนี้นะติดถนนประมาณเกือบ200 เมตรนะ
อ่า เกือบ 200เมตรพี่โอ
ใช่ใช่ ก็เสียงเป็นไงบ้างครับสวัสดีท่านผู้ชม ที่เข้ามานะตอนนี้นะครับขณะนี้ท่านกำลังรับชมการไลฟ์ของ AM Asset บริษัทเกี่ยวกับรับฝากขายฝากซื้อที่ดิน
ครับ
ตอนนี้ก็เรามาไลฟ์สดที่ดินที่ทองแสนขันนะครับ ก็
ก็ยังไม่ถึงอำเภอทองแสนขันเข้ามาจากแยกน้ำอ่างเนี่ยสักประมาณ 8 กิโล9กิโล
ใช่ 9 กิโล ใช่ใช่ใช่
แต่แล้วก็ติดถนนเส้นหลักเลย
ครับ
นะครับ ก็อย่างแปลงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ครับผม
เดี๋ยวพาไปดูกันเลย
ครับก็แปลงนี้นะครับเป็นเนื้อที่9ไร่2งาน50กว่าตารางวา
นะครับ ครับ
อันนี้ ก็เป็นที่นานะครับที่นาแล้วก็จะมี แหล่งน้ำ
ใช่
สำหรับทำการเกษตร
ตอนนี้ที่จริงเนี่ยที่อื่นเนี่ยเขาเก็บเกี่ยวกันไปหมดแล้วนะแล้วที่อื่นจะแบบแห้งแล้งนะตามที่ยอกวิ่งไปตามที่ต่างๆนะ แต่ที่นี่เนี่ยคือแบบโอเนี่ยให้ดูเลยให้ราชาแผนให้ดู
ใช่ คือบรรยากาศดีมากเขียวขจี
ทำนาได้ปีละ2 ถึง 3ครั้งนะพี่โย
อ๋อครับผม
ที่นี่ ทำการเกษตรนะไม่ใช่เฉพาะปลูกข้าวปลูกนาอย่างเดียว
อ๋อ
ปีละ2 ถึง 3ครั้งเพราะเรามีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองไง
โอ้โหแหล่งน้ำใหญ่เลย
นี่
ถือว่าโอ้ตอนนี้โน่นไอ้ข้าวกำลังเขียวเลยเนาะแล้วก็วิวเนาะวิวติดภูเขาสวยเลย
ด้านหลังเป็นภูเขา
สุดยอดเลย
ด้านหน้าน้ำด้านหลังภูเขา
โอ
ตามหลักเลยนะพี่โย
้ ที่ดินแปลงนี้นู่นไปถึงนู่นเลยนะไอ้ต้นจามจุลีเลยนะ
ก็เขาพัฒนาไว้ค่อนข้างเรียบร้อยหมดแล้วก็มีทางเข้าทางออกอะไรชัดเจนและที่สำคัญเนี่ยแปลงนี้เนี่ยเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนด
อ่า อ่า อ๋อ
เป็นครุฑแดงนสสี่จอเลย
เป็นโฉนดแปลงใหญ่แปลงเดียวเลยก็คือแปลง 9 ไร่เลยเนาะ
ใช่ถูกต้อง ใช่ครับ และที่สำคัญเนี่ยหน้ามันกว้างถึงเกือบ200 เมตรนะพี่โอ
โอ้โหสุดยอด ดูดิครับน้ำนี่อุดมสมบูรณ์ เอ๊ะเขาว่าเนี่ยผมชอบนะคนไทยนี่อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้เพราะว่ามีแหล่งน้ำมี่
ใช
อาหารข้าวปลาอาหารเขาอย่างที่คำเขาบอกอะในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวผมโตมาจน40แล้วอะผมอะไปขึ้นดูลูกมะพร้าวมันไม่เห็นมีปลาเลยไหนลูก
บ้าน อันนี้มันน้ำมะพร้าว
อ๋อเลย
โอ้โห
โอ้
ไอเราก็หลงฟังเอ๊ะพี่จะมีอะไรสาระหรือว่าจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมหรือเปล่า
แม่
โถไปพาไปดูน้ำมะพร้าวซะงั้นนี่อยากให้นาชาพาดูตรงเนี่ยสระน้ำของเรา
นี่ อ่า
เนี่ยครับก็สามารถทำนาทำเกษตรได้ทั้งปีแล้วครับโซนนี้
ใช่
นะครับขนาดเดือนนี้ยังทำได้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าเดือนอื่นจะทำได้หรือเปล่าสบายมากนะครับ
ครับผม น้ำไม่แห้งเลยนะครับเพราะว่า ผมมาดูตลอดก็คือไม่มีวันแห้งเลยน้ำไอ้ของบ่อนี้นะครับ
ใช่ แล้วก็ไฟฟ้าประปาเข้าถึง
ครับผม
ทั้งหมดแปลงนี้
ก็เดี๋ยวพอมันนี้พอดีมันเป็นพื้นที่ใหญ่เนาะเดี๋ยวเราไงเราแปะสเกลแปะรูปผังโฉนดลงไปในคอมเมนต์ด้านล่าง
ใช่ เดี๋ยว ครับก็เดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้ด้วยเดี๋ยวผมแปะเป็นวิดีโอให้เลยนะครับ
ครับผม ครับ แปลงนี้น่าสนใจตรงที่แบบว่าโอ้โหเข้าออกสะดวก
ใช่
ติดถนนหลักก็ ไป ท้องแสนขันได้
ก็เส้นนี้ที่ผมมาขี่รถมอเตอร์ไซค์บ่อยๆนะคือไปสามารถไปทางโซนภาคอีสานได้ไปจังหวัดเลยไปเพชรบูรณ์
อ๋อ ไปเข้าตรงไหนชาติการนะ
ชาติการใช่พี่ก็เดี๋ยวเราไปพอไปถึงแยก
อ๋อ
ทองแสนขัน
ครับผม
มันจะมีให้เลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยก็สามารถเลี้ยวซ้ายแล้วก็สามารถขึ้นไปทางเขื่อนสิริกิติ์ไปทางอำเภอน้ำปาด
อ่า อ่า อ๋อ
บ้านโคกเลี้ยวขวาเนี่ยเราไปจังหวัดเลยไปเพชรบูรณ์ได้
อ๋อ
ที่จริงเส้นทางนี้คือเส้นทางหลักเลยรถผ่านตลอดผมต้องบอกว่า
ครับผม
ถ้าใครจะ ทำโซนนี้เป็น ที่พักอาศัยได้เป็นแบบ
มันพักได้เนาะอ๋อ
เพราะค่าเฉลี่ยต่อไร่เนี่ยถูกมากเดี๋ยวเราเอาไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวจะบอกว่าเท่าไหร่แปลงนี้
ครับผม แล้วก็เส้นทางนี้เป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ มันล่มลื่น
ใช่
ที่ขับไป ภูทับเบิก
ใช่
แล้วก็ไปไหนชาติการที่
ไปชาติการไปออกนครไทยที่จริงมันก็จะมีให้เลี้ยวทางไป
ช่วงนี้ที่ว่าไอ
เลยได้
้ที่ไหนนะที่มีซากุระ
ภูลมโล
อันนี้ก็ผ่านทางนี้ใช่ไหม
ผ่านได้ผ่านได้
คือขึ้นทางชาติการ
ใช่ขึ้นทางอำเภอชาติการเลย
อ๋อ แต่เส้นนี้นะผมว่ามีแหล่งกลางเต็นท์ช่วงแบบว่าปลายฝนต้นหนาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเยอะเนาะ
ครับ เยอะเยอะ แล้วก็บรรยากาศดีโซนนี้ผมว่าถ้าใครหาที่สักแปลงหนึ่งไว้สำหรับทำเกษตร
ผมว่า อืม ทำรีสอร์ทเนาะ
ทำรีสอร์ททำเกษตรแปลงใหญ่เกษตรผสมผสาน
ใช่
แล้วก็ มัน
แล้วยิ่งสมัยนี้นะใครบอกว่าไปนามีแต่ข้าวตอนนี้ไปนามีแต่เมล็ดกาแฟ <laughs> เยอะแยะไป
ไปที่นามีคาเฟ่
ใช่ ก็ทำ
มีคาเฟ่
คาเฟ่ครับผม
ใช่ครับ
ก็
ก็อย่าง
ที่ดินแปลงนี้นะเดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งตั้งอยู่ อำเภอทองแสนขัน
ติดถนนเส้นบ้านน้ำอ่างทองแสนขันอยู่บริเวณบ้านวังปรากฏตามทางนี้เขาจะเรียก
ติดถนน อ๋อ
ชื่อหมู่บ้านคือหมู่บ้านวังปรากฏ นะครับ
เนื้อที่9ไร่
2 งานกับ58ตารางวา
ครับผมหน้ากว้างประมาณเกือบ200 เมตร
ใช่
โอ้สุดยอดมาก ก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ แล้ว ที่สำคัญน่ะ ไอ้ส่วนทุ่งนาที่เขาทำอยู่ สูงนะ ก็คือปรับเป็นไอ้รีสอร์ทอะ
ผมว่าเนี่ย
ได้สวยงามเลย
ผมว่า landscape สวยนะครับแปลงนี้เพราะจะมีการเล่นระดับไว้เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็เนี่ยอย่างแปลงนาเขาก็ทำเป็นขั้นบันไดไว้
มันเป็นระดับอะเนาะ
เนี่ยครับมีแหล่งน้ำมีนาระดับที่หนึ่งมีนาขั้นที่สองเนี่ยครับ
แต่น้ำไม่ขาดเลยนะ ทำกันทั้งปีแล้วนะนา
โอ้ ทำได้ปีละ3 ครั้งนี่ก็ตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ แล้วก็อย่างคือ ถ้าคุณไม่ทำนะคุณต่อยอดไปทำอย่างอื่นได้
ใช่ใช่
ต่อยอดไปทำอย่างอื่นได้เลย
ก็ใครที่กำลังมองหาอยู่เนาะเอาไว้ซื้อเก็บไว้ทำธุรกิจ ภายในอนาคต หรือให้เช่าอันเนี้ย ถือว่า คุ้มคุ้มคุ้ม
ครับก็เนี่ยแนวเขตก็จะเดี๋ยวให้นชชาแพนไปนะครับก็จะมีตรงต้นอะไรแล้วก็มีท่อแป๊บสีฟ้านะครับ
ครับผม
ก็จะตามแนวคันนานี้มาเลยตามที่เราปลูกนาอยู่แปลงเดียวนะครับ นะครับตามแนวคันนานี้มาเลยนะครับ ก็จะมาจนเนี่ยครับไอ้ตรงต้นไม้ใหญ่ฝั่งนี้ นะครับ
ครับ
แล้วก็ยาวไปจนถึงหน้าถนนตรงที่เราเดินเข้ามากัน
ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง 25 ท่านนะครับ
ครับ
ก็สวัสดีนะครับที่กำลังชมไลฟ์ของเราอยู่ก็วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ ธรรมชาติหน่อยเข้าสู่ธรรมชาติ
โอ้ เนี่ยคือดูยอดข้าวลมพัดเย็นสบายยิ่งเราเมื่อกี้อากาศข้างนอกร้อนๆนะพี่โอเนี่ยเราเดินเข้ามาตรงเนี่ยพอมีน้ำมีทุ่งนามีร่มไม้นะครับ
ครับผม
บรรยากาศต่างกันนะผมว่าน่าจะต้องมี 4-5 องศานี่รู้สึกได้เลยว่ามันแตกต่างนะครับ
ครับ ก็อย่างที่ใครเล็งหาไว้ครับเอ๊ะว่าจะไว้ทำอะไรเผื่ออนาคตก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ
นี่ เพื่อใครยังคิดอะไรไม่ออกอันดับแรก ซื้อแล้วก็ให้เขาเช่าก่อนมีคนเช่าอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็สามารถซื้อแล้วปล่อยเช่าได้เลย
ซื้อให้เช่า ครับผม เพราะว่า น้ำไม่ขาดมีตลอดทั้งปี
ใช่ ครับผม
ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่9ไร่2งาน51ตารางวาครับผม
ครับ
ก็ ราคาเลยเนาะ ราคา
ราคาเหมารวมไปเลยพี่โย
เหมา ก็ 2.4 ล้านก็คือราคารวมนะครับ
ราคานี้คืออะไรพร้อมโอนนะ
พร้อมโอนใช่พร้อมโอนด้วย
ซื้อขายกับเรานี่ราคาโดยตรงจากเจ้าของเหมือนเดิมทุกแปลง
ใช่
นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องราคาเลยแล้วก็อีกอย่างคือซื้อผ่านบริษัทเนี่ยมั่นใจเรื่องเอกสารสิทธิ์ได้เลย
ครับ
เราดูแลให้ตรวจสอบไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วว่า
ก็ถ้าใคร
โอนได้แน่นอน
ใช่ถ้าใครสนใจนะก็สามารถติดต่อได้จากเบอร์โทร 089-215-022 แล้วก็หรือไม่ก็ที่สำนักงานโทรเข้าไปได้ตลอดก็คือ
ใช่ ก็ อยากให้ถ้าใครมาจากต่างจังหวัดหรือว่ายังไงก็เข้าไปเลือกชมได้ที่ตามเว็บไซต์เราหรือว่าตาม add ไลน์เข้ามาแต่ถ้าอยากเข้าไปนั่งพูดคุยกันหรือว่ายังไงก็ไปที่ออฟฟิศเราสี่แยกบ้านเกาะ
ครับผม ใช่ ครับผม
เยื้องๆกับใหญ่แอร์ติดกับคลินิกแพทย์ทหาร ตรงทางเข้าโรงแรมฮอบบี้นี่โฆษณาให้เขาอีกแล้ว
ครับผม ใช่
เคยรับจ็อบมา
<laughs> รับจ็อบ กะว่าเนี่ยจะใกล้ตรุษจีนเนี่ย
เอาละ เผื่อเขาได้ยินก็มีซองดงซองแดงกันมาบ้าง
ไม่ได้แตะเอีย
ก็ต้องมีแต่อังละ
เฮ้ย
สองพี่น้องช่วงนี้ก็ฟิตๆกันเลย
โหร่างกาย
เนื้อเสื้อเดี๋ยว
อ๋อ
โอ้ นี่เสื้อชุดใหม่นะนี่ท่านหัวหน้าเพิ่งจะตัดมาให้ฟิตอีกแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวปีใหม่นี้ไม่ต้องอะไรเดี๋ยวเอาชุดใหม่ให้โอ้โหผ่านมาได้แค่2 เดือน
ฟิตอีกแล้ว
ปิดอีกแล้ว
โอ้
มันจะอะไรขนาดนั้น ก็นะครับก็ฝากกดติดตาม
ใช่
ทางช่อง YouTube เพจของเราแล้วก็ทาง Facebook AM Asset
ครับ ก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวพยายามจะ เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปก็จะมีคุยกันเรื่องธนาคารเรื่องดอกเบี้ยเรื่องกระบวนการต่างๆการซื้อบ้านซื้อที่ดินไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด
ครับผม ใช่
นะครับซื้อมาผ่านกับเราเนี่ยสะดวกสบาย
ไม่เหนื่อย
ใช่ปลอดภัยแน่นอนอันดับแรกคือปลอดภัยอันดับสองคือคุณได้ที่ที่ตรงใจคุณแน่นอน
ครับผม ครับ
มาพูดคุยกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่โยย้ำอีกสักรอบนึงที่แปลงนี้อยู่ตรงไหน
ก็ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ ทองแสนขันบ้านวังปรากฏห่างจากสี่แยกน้ำอ่างมาประมาณ8 กิโลเมตรเข้ามาทางทองแสนขันนะครับติดถนนเลย
ครับ อยู่ทางฝั่งซ้ายมือ
อยู่ฝั่งซ้ายมือติดถนนเลย
หน้ากว้างเกือบ200 เมตร
ครับผมเนื้อที่9ไร่2งาน51ตารางวา
ครับ ครับ
ราคารวม 2,400,000 บาท
ครับ
พร้อมโอน
ใช่ถูกต้อง
ครับผม ก็ ซื้อเก็บไว้ได้ครับเพราะว่ามีครบหมดมีทั้งแหล่งน้ำแล้วก็ บรรยากาศวิวภูเขา
ใช่เดี๋ยวให้นชชาแพนไปตรงวิวภูเขาด้านนู้น
เพราะว่าเส้นนี้นะครับอย่างที่ผมบอกอ่ะมันเป็นเส้นที่
เส้นหลักนะครับพี่โอเส้นนี้
เส้นหลัก ไปอีสาน
ใช่
ไปเที่ยวสถานที่เที่ยวต่างๆ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็สามารถไปอำเภอถ้ามานี่ก็ถ้ามาจากอุตรดิตถ์ก็ไปอำเภอทองแสนขันได้ไปน้ำปาดได้ถ้าไปข้ามไปต่างจังหวัดก็ ไปชาตกาไปนครไทยพิษณุโลกสามารถไปจังหวัดเลยได้จังหวัดเพชรบูรณ์ได้
ครับผม ใช่
เป็นประตูสู่ภาคอีสานได้โซนนี้ถ้าเราเห็นตั้งแต่ตรงที่แยกน้ำอ่างเนี่ยเขาจะติดไว้เลยว่าเป็นทางเลี่ยงเมืองช่วงเทศกาลแต่ที่จริงมันจะไม่เลี่ยงแล้วตอนนี้
ครับผม อ่า ใช่จะไม่หลัก
จะเป็นหลักอยู่แล้ว <laughs> เพราะวงวิวสวยโซนนี้นะ
ครับผม ก็ ยังไงก็เดี๋ยวก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ท่านจะได้เห็นทรัพย์สวยๆทรัพย์เด่นๆที่เข้ามาบางทีคุณอาจจะไม่ได้ดูไม่ทันเงี้ยก็กลับไปดูย้อนหลังได้
ใช่ ครับ
ทั้งช่องทาง อย่างที่เราบอกก็มีทั้งYouTube
ใช่ Facebook
Facebook ก็ฝาก
Line
ไปกดติดตามได้
ใช่ Line แอดก็ของเราก็สมาชิกเยอะ
ครับผม
ถ้านั้นก็คือจะมีโพสต์
ครับผม
เข้าไปให้คุณติดตามกันตลอดนะครับ
ครับ
ก็ถ้ายังไงวันนี้ก็ ฝากติดตามช่อง เอ็ม เอส ด้วยช่วงนี้
อ่า
มีทรัพย์ใหม่ๆเข้ามาเยอะ ใครที่กำลังหาบ้านหาทาวน์เฮาส์หาที่ดินสวยๆในจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ย
ครับผม ใช่
ผมบอกเลยว่าคุณไม่อยากพลาดโอกาสดีๆเนี่ยเข้ามากดติดตามเราไว้
ครับ
หรือไม่ถ้าใจร้อนก็โทรมาเลย เรามีพนักงานดูแลตลอดอยากจะไปดูทรัพย์ดูบ้านดูอะไรเงี้ยบอกได้
ครับผม ใช่
นะครับ
คุณไม่ต้องเหนื่อยอยู่บ้านเฉยๆก็ได้เดี๋ยวเราดูแลหมด
ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเสี่ยง <laughs> อยู่บ้านเดี๋ยวเราไปหาก็ได้ไม่มีปัญหา
<laughs> ก็ ฝากด้วยนะครับก็สำหรับ
ครับ
วันนี้ก็เนาะพอสมควร
ครับ
เป็นที่นาแปลงสวย
ครับผมก็เดี๋ยวฮะวันนี้ก็เราสองคนพี่น้องลาไปก่อนโยยอกคู่หู
ๆครับผม โอ้โห
<laughs> ตอนนี้ขยายร่างไปแล้ว
เป็นร่างที่3ที่4 <laughs> อาจจะขยายต่อเนื่อง <laughs> ดูแล้วจะไม่มีท่าที่จะหยุด
ครับยังไงก็ฝากติดตามพวกเราเอเมสเซจด้วยครับก็ถ้าในวันนี้ขอบคุณนะคร
ครับผม คัรับสวัสดีครับ
บ ครับผมสวัสดีครับ เนี่ยครับบรรยากาศวิวภูเขาสวยๆเลยครับ
โอ้โห
ลมพัดแบบโอ้ดู
เห็นไอ้สีเขียวๆนี่โอ้โห
โอ้มันชื่นใจ